เหรียญนี้ก็คือเหรียญจอมสุรินทร์ครับ เหรียญจอมสุรินทร์ปี 2513 ปลุกเสกพร้อมกับพระกิ่งจอมสุรินทร์นะฮะ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกทองแดงนะครับบล็อกทองแดงรมดำบล็อกทองแดงเนี่ยดูกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ดูที่ด้านหน้าเหรียญก่อน ด้านหน้าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่องไปที่พระเนตรก่อนนะครับส่องไปที่ดวงตาครับ เห็นไหมฮะดวงตาจะมีมิติคมชัดนะคมมากนะฮะ แล้วก็พื้นผิวนะครับ พื้นผิวของเหรียญรุ่นนี้จะออกเป็นเส้นสายฝนนะครับจะออกเป็นเส้นสายฝนแบบบางๆนะฮะจะออกเป็นเส้นสายฝนแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะออกเป็นเส้นสายฝนลักษณะนี้ แล้วก็มาดูด้านขวามือของเหรียญนะครับ ด้านขวามือของเหรียญด้านนี้จะมีเหมือนกับเป็นเม็ดผดนะครับ ตรงผิวนะ ผิวเหรียญจะเป็นลักษณะเม็ดผดแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้คือการพิจารณาเหรียญด้านหน้านะครับ แล้วพลิกมาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยตัวปราสาทจะมีมิติคมชัดมากนะฮะทุกจุดจะมีมิติคมชัดจะไม่บวมนะครับ ไม่บวมเบอร์นะฮะ จะมีมิติคมชัดทุกจุดเลยนะฮะ แล้วจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดจ่ายตังของบล็อกทองแดงเลยนะครับ คือตรงคำว่าที่ระลึกเนี่ยตรงทอทหารเนี่ยนะครับ ตรงหัวทอทหารเลยนะ ตรงหัวทอทหารสังเกตดีๆนะครับ จะมีเส้นขนแมว2เส้นวิ่งลงมาเห็นไหมครับ ตรงปลายทอทหารเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับจะมีเส้นขนแมววิ่ง2เส้น ตรงนี้นะครับ ถ้ามีนี่จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ใช้พิจารณานะครับ ถ้ามีจุดนี้ก็จบเลยนะครับ ก็คือตรงคำว่าสุรินทร์ตรงสระอุนี่นะครับ ตรงสุรินทร์นะครับ เราก็พลิกขอบเหรียญดูนะครับ ตรงสุรินทร์นี่นะพลิกขึ้นมาปุ๊บ ตรงเนี้ยจะเป็นฟันทีๆเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะฟันจะเป็นอย่างนี้เลย ทีๆทีๆตรงตำแหน่งนี้เลย ตรงตำแหน่งสระอุเห็นไหม ลักษณะความถี่ของฟันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคือตรงสุรินทร์นี่ ตรงสระอุเห็นไหม ดูสระอุเสร็จปุ๊บเราพลิกมาเลยครับ พลิกตรงจากตำแหน่งของสระอุเลย ฟันจะเป็นถี่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเส้นผ่ากลางของขอบเหรียญเห็นไหม เส้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าครบก็คือแท้แน่นอน 1,000,000% สบายใจได้เลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่ดุลนะครับ